ใช่ มาครับผมสวัสดียามเย็นครับจากร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีนะครับเปิดยังโอเคเปิดแล้ว พบกับลูกค้าครับให้ ลูกค้ามาตรวจงานเช็คความเรียบร้อยนะครับ จำได้ไหมที่ลูกค้าจากสุรินทร์ที่เอา Next Gen ตัว Wildtrak มาให้เรา แปลงเป็น Raptor V หก นะ อ่าเดี๋ยวให้ ตรวจงานดูความเรียบร้อยก่อนดีกว่า อ่า บอกเลยว่าจำไม่ได้โฉมตอนมากับตอนตอนที่จะขับกลับสุรินทร์นี่คนละเรื่อง
โอเค
อ่า
ถูกใจมากเลยค่ะ ทุกอย่างที่คุยกันไว้เป็นตามคำพูดที่รับปากไว้ทุกอย่าง
ก็คือ
ค่ะ
ตามที่ตกลงที่เราได้ทำรถนะครับให้ลูกค้าให้ลูกค้า ลูกค้าก็มีความพึงพอใจในในงานแปลงที่เราทำให้นะครับนี่สายโตโยต้านะที่ผมเคยพูดไว้อ่าเข้ามาเข้ามาเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้อ่ะให้ ก็คือ ล้อเดิมนู่นนี่ล้อเดิม ล้อเดิม เล็กไปไม่เอาเปลี่ยนเป็นล้อใหม่ ล้อใหม่ยางใหม่ให้มันดูใหญ่แล้วแน่นกว่าเดิมอ่า บันไดข้างผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับของแท้นะครับผมสีก็ขัดให้ใหม่ อ่ากระบะเปลี่ยนใหม่ยกลูกของ Raptor สติกเกอร์แท้อ่าชุดล้อขอบยี่สิบกว้างสิบสองนิ้วลบสี่สี่ยางสามสิบห้านะครับ ของเดิมมันเล็กไปนะนี่ครับกันชนท้ายแท้ Raptor ที่ขอไว้แล้วก็ชุดท่อที่มาเพิ่มเติม นะครับ อ่าก็เรียบร้อยดีนะสำหรับงานคันนี้
เดี๋ยวให้คะแนนให้คะแนนเลย
เหมือนที่ ให้ให้คะแนนเหรอเอา
ให้ให้ให้สิบเต็มสิบเลย
ให้สิบเต็มสิบ
จะให้สิบเอ็ดเต็มสิบก็เกินไปเอาสิบเต็มสิบไป
โอ้โห นะ
พึงพอใจนะคะสมกับเดินทางมาไกล
โอเค
แล้วก็ตรงตามเวลานัดตามที่คุยกันไว้ทุกอย่าง
ลูกค้าโอเค
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
กี่ กี่วันนะครับ
อืมน่าจะสักเกือบสองอาทิตย์
เกือบเกือบสองอาทิตย์
อ่ะ
จริงๆก็เร็วกว่านี้ได้นะแต่ติดคันอื่น <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะก็คันอื่นก็มีแบบแทรกเข้ามาบ้าง อ่า เหลือเหลือเบาะ Raptor กับพวงมาลัย Raptor <laughs> ป้ายยาไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อมาทำ รอบหน้า
ได้ได้ มีโอกาสเดี๋ยวจะมาเยี่ยม
อ่า
ค่ะ
อ่ามาดูฝั่งนี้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  อ่า ก็ ผมว่างานสีก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะก็ใกล้เคียงกันอยู่นะหรับสีเดิมโรงงานกับ กับสีที่พ่นใหม่ <laughs> อ่างานสีก็โอเค
อ่ะ
อ่า ติติติได้ครับเราจะได้ปรับปรุงแก้ไข
โดยรวมชอบก็ที่บอกให้คะแนนไปแล้วเพอเดินดูหลายรอบแล้วก่อนที่จะมาร้านเดินดูหลายรอบแล้ว
เออเขาก็เดินดูหลายรอบแล้วนะ เออช่วยกันตรวจงานหน่อยฮะ
ค่ะ
มันจะมีปัญหาแล้วจะได้แก้ไขปรับปรุงให้ได้นะเอาไปใช้แล้วมีปัญหาอะไรก็ก็ก็ยังดูแลรับผิดชอบต่อนะเผื่อเผื่อมาทางนี้ก็ดูแลให้
ค่ะก็เชิญชวนใครที่สนใจจะแต่งถ้ามีฟอร์ดจะแต่งต้องที่นี่ค่ะ Shana E-sport
อ่าเออนี่คอนเซ็ปต์ผมฮะอยากแต่ง Ford ต้อง Shana E-sport ที่ชลบุรีนะฮะกับงานแปลง
ค่ะ
Ford นะครับอ่ะวันนี้ครับลูกค้าก็ได้ตรวจงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ก็คงต้องส่งงานเลยแล้วเพราะไม่มีอะไรให้ให้เก็บแล้วอ่าก็ นี่ล้อเพิ่งมาเพิ่มเติมทีหลังนะตอนแรกจะส่งงานแล้วนะแต่เห็นแล้วแบบมันขัดตานะ ก็แฟนแฟนต้องมาขอผู้ปกครองก่อน ผู้ปกครองถึงอนุมัติผู้ปกครองเอ่อแฟนแฟนแฟนเขานั่งอยู่ข้างในนู้นนะหนูนั่งรออยู่ในห้องกระจกนู่นนะครับก็ต้องมาเพิ่มล้อที่หลังก็เลยช้าไปหน่อยครับมารับนัดรับประมาณเที่ยงเที่ยงนะฮะก็นี่ก็บ่ายสองบ่ายสามแล้วมั้ง
ยังอยู่ในวันนี้
อ่ะยังอยู่ในวันนี้
ยังอยู่ในวันนี้ที่นัดกันวันนี้ก็คือวันเนี้ยยังอยู่ในวัน
เนี่ย เดี๋ยวกลับกลับเลยหรือว่าพักครับ
กลับเลยค่ะกลับเลย
ขับกลับสุรินทร์
ใช่ค่ะ
ฮะสุดยอดฮะอ่ะขอกราบขอบพระคุณจากใจครับผมที่ได้เอารถมาให้เราแต่งนะ
เช่นกันค่ะ
อ่ะก็ไม่มีอะไรให้ ติแล้วก็จบแล้วงานอ่ามาข้างหน้ามาข้างหน้าหน่อยขอเรียนเชิญข้างหน้าหน่อยฮะเดี๋ยวผม
โอเค
ปิดปิดคลิปข้างหน้านี้หน่อยเอามุมหล่อๆตรงนี้เลยอ่านี่นะ อ่ะยังไงก็ขอบพระคุณลูกค้าอีกรอบหนึ่งครับผมจากสุรินทร์นะครับเอา Ford Ranger Wildtrak มาแปลงเป็น Raptor แท้ก็คือรอไม่ไหวไม่อยากรอ Raptor ก็คือเอามาก่อนไหนๆก็มาแล้วมีสีนี้ด้วยอยากได้สีขาวเห็นแฟนบอกอยู่ว่าอยากได้สีขาวก็มีสีนี้จอดเลยก็คือเอามาก่อนเลยรอไม่ไหวนะครับไม่ได้ วี หก ไม่เป็นไรฮะแปลงเอาก็ได้ฮะมีรถอยู่แล้วนะครับอ่าประหยัดเหมือนกันครับ ถ้าถ้าเอา วี หก มาผมบอกเลยว่า น้ำมันแพงมาก <laughs> อ้วกอ่ะโอเคครับขอบพระคุณครับจากร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะโอเคครับเรียบร้อยครับป๋า เดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับอ่า รอรอเนียนๆฮะ เดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยครับ